รักเมืองไทย
อื้อหือ
คือว่าตอนนี้พาแอนดี้มาที่บ้านศิลปินคลองบางหลวง
ครับ
ที่นี่เขาก็มาสนับสนุนเรื่อง ศิลปะของไทยหลายอย่าง เช่นหุ่นละครเล็ก ซึ่งตอนนี้หายากนะคะ ก็มีไม่กี่ที่ที่เล่นได้แล้วเล่นสวย ปกติหุ่นละครเล็กเนี่ยจะรำรามเกียรติ์คล้ายๆกับโขนนะคะ
อืม
แต่เป็นหุ่น เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็มีให้เล่นให้ฟรีนะคะ ทุกวันไป2 โมง ยกเว้นวันพุธ แล้วก็มีเล่นวาดภาพอะไรเงี้ยหลายหลายอย่างอะค่ะ
คือจะบอกว่าที่นี่นี่เนี่ยดูสวยมากแล้วก็นี่คือเขามาเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
บูรณะใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำได้สวยงามเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
อ่ะรู้สึกว่าตอนนี้เขา
เดี๋ยวเขาจะเล่นละ
มีการแสดงแล้ว
ค่ะ ไปดูดีกว่า
โอเคไปเดี๋ยวเราหาที่นั่ง
หาที่นั่ง
เหม็นปาก แกอย่ามาเวอร์ ไหนมาลองใหม่ โอ้โห เวอร์ไปแล้ว
อันนี้ตอนเป็น หนุมานกับเบญจกาย
ครับ
คือว่าเบญจกายเนี่ยมาละ เบญจกายจริงๆเป็น หลานของทศกัณฐ์แล้วทศกัณฐ์ก็มาบังคับ
อืม
ว่าเบญจกายนี่แปลงร่างกายได้
ครับ
ให้แปลงร่างกายให้เป็นเหมือนสีดา
ลูกลงมองเขมร เห็นยักษ์สี
ซึ่งหนุมานฉลาดแล้วก็มองแบบมีอะไรผิดพลาดเยอะ ก็เลยแบบ
คือผิดพลาดตรงนี้ว่า
ผิดพลาดแต่ว่า มันลอยขึ้นไม่ได้ลอยตามน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อ คือทวนน้ำอ่ะ
ทวนนะใช่ค่ะ ก็คือเขากำลังแสดงว่า หนุมานกำลังพาเบญจกายกลับ
อืม
แล้วพยายามที่จะ จับจูบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดูเขาลำอ่ะก็ดูออกเลยว่า ถ้าเขาก็เลยลำของไทยอ่ะท่ามันไม่เหมือนกัน
ครับผม
ท่าหนุมานว่าเท้ากว้างนี้แข็งแรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ของผู้หญิงก็ต้องแบบ
อ่อนช้อย
ค่อยๆอ่อนช้อยอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับนี่คือถ่ายไหมได้เชิญพี่เขาอุ้ย
ถือว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะตัวอย่างของศิลปะไทยที่น่าจะรักษาเก็บไว้แล้วก็อยากให้คนมาเห็นเยอะๆนะคะ
นี่
ทีเนี้ยค่ะหุ่นที่เห็นนะคะเขาทำเอง
สุดยอด อืม
นะคะเพราะเขาอยากจะเผยแพร่เรื่องหุ่นละครเล็กไม่อยากจะทำให้มันหาย
อืม
ไปก็เสียดายนะคะ
จริงๆนะโอ้โหวัน
เพราะมันทั้งสวยงามทั้ง สนุกสนานทั้งเนี้ยค่ะ
ไม่แล้ว เขาเรียกว่าวิธีการแสดงเนี่ยมันเป็นการที่แสดงที่เขาเรียกว่าใช้
ใช่ค่ะ
ทุกศาสตร์เลยนะ
ใช่ค่ะ
มันอ่อนช้อยมากเลยทีเดียว
อ่อนช้อยมากใช่ค่ะ
คนเดียวทำไม่ได้
ทำไม่ได้ค่ะต้องสามคน
ต้องสามคนต่อหนึ่ง
สามคนใจเดียวกันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
จิตต้องแข็งแรง
เมื่อกี้นี่เห็นชาวต่างชาติเข้ามาเขาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะ
ใช่ค่ะ ใครดูไม่ยิ้มไม่ได้นะคะ
ยิ้มแย้ม ไม่ได้
<laughs> ไม่ยิ้มไม่ได้ไม่มีความสุขไม่ได้เนี่ยค่ะ
นี่เหมือนกับมาเติมเต็มในชีวิตผมด้วยนะ
ใช่
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรำโขนเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามและสามารถที่ประยุกต์ใช้กับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในยุคปัจจุบันนี้ก็คือการร่วมสมัยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ชอบที่เขาหลังรามเกียรติ์นะคะ
อย่างนี้ต้องสนับสนุนนะ
ค่ะเห็นด้วย
เยี่ยม
คุณเจนเธอสนใจในศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมไทยทุกเรื่องจริงเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ขนาดเธอไม่เคยเชิดหุ่นมาก่อนเลย แต่เธอเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและไม่ขัดเขินเลย ถ้าไม่บอกผมก็คงไม่รู้เลยนะครับว่าเธอเพิ่งเชิดหุ่นละครเป็นครั้งแรกครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราทราบกันแล้วนะครับว่าเรามีสถานที่ที่หนึ่งที่สวยงามแบบนี้อยู่ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสมาลองมาดูวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจนมากๆที่พาผมมาดู
ใช่ค่ะ มาดูนะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ
โอ้ย
ที่ไปด้วย
นี่คือความสุขของคุณที่กำลังแชร์ให้กับพวกเราคนไทย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมของคุณด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือศิลปะที่อยู่คู่คนไทยมาตลอด
ใช่ค่ะ
แต่ วันนี้มันเริ่มหายลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะคุณเริ่ม สนใจเริ่มฝึกน้อยน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
ใช่ไหมครับหรือบางคนก็ไม่รู้จักเลยก็มี
ใช่ค่ะ ไม่รู้จักเลยก็มีอะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรจะรักษาไว้คือว่าเราใช้ชีวิตที่ประเทศไทยเราก็หลงรักประเทศไทยนั่นแหละค่ะเราก็อยากจะรักษาวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ของประเทศไทยเราควรจะไม่ทิ้งและควรจะไม่ลืม
ครับ
เราไม่ลืมหรอก ที่เกิดของเราแต่เราก็ไม่ลืมหรอกบ้านใหม่ของเราด้วย
อือฮึ
ซึ่งมันคือประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นต้องเป็นห่วงต้องรักษาวัฒนธรรม สังคมไทยด้วย
ผมรู้สึกดีใจ คราวนี้ ผมคงจะไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้ว
ค่ะ
คุณเจนมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนไทยทุกๆคนที่กำลังดูเราอยู่ในตอนนี้ไหมครับ
อยากจะขอบคุณนะคะที่ให้ฉันอยู่ที่นี่ค่ะประเทศไทย
อืมอืม
แล้วก็ให้น้ำใจด้วย เพราะว่าเราก็เจอแต่คนไทยดีๆค่ะให้น้ำใจไปเรื่อยๆค่ะว่าเป็น เหมือนว่าเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตของตัวเองถือว่ารักเป็นบ้านนะคะอย่างนั้นนะคะแล้วอยากจะให้คนไทย
อืม
มาช่วยรักษา สิ่งของวัฒนธรรมไทยของสังคมไทยสิ่งที่มีค่าเนี่ยค่ะอยากจะช่วยรักษากันซึ่งกันและกันนะคะ
คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่คุณเจนขอร้องและก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ประเทศนี้เป็นประเทศของเรา สิ่งสวยงามทั้งหมดนี้เป็นของของเราคนไทยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลครับวันนี้ขอบคุณคุณเจนมากๆขอบคุณ
ใช่ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้เราคงจะสัมผัสได้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่แกร่งมาก แต่ใจเขานี่เป็นไทย 100% เลย วันนี้คุณเจน
ค่ะ
รักเมืองไทย
รักสิค่ะ
และคุณผู้ชมนะครับ รักเมืองไทยแล้วหรือยังครับ
ก่อนจากกันวันนี้ คุณเจนก็มีของขวัญมอบให้กับคนไทยทุกๆคนด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจร่วมกิจกรรมกับทางรายการฉันรักเมืองไทยง่ายนิดเดียวครับเพียงส่งคลิปชาวต่างชาติที่สื่อถึงการรักเมืองไทยโดยไม่จำกัดรูปแบบความยาวไม่เกิน1นาทีส่งคลิปวิดีโอนั้นมาที่ www.facebook.com/ ฉันรักเมืองไทย
กลาจะไม่ให้ใครคงที จะลาเลือดทุกยามชาติ จะลืมประเทศไทยของพี่ใจชโย
คลิปไหนโดนใจได้คัดเลือกออกอากาศรับไปเลยครับเสื้อจากทางรายการ และนี่คือคลิปที่ได้คัดเลือกออกอากาศโดยจะรับเสื้อยืดจากทางรายการฉันรักเมืองไทยไป1รางวัลครับ
ว้าว โอ้โห
ฉันรักเมืองไทย ฉันรักเมืองไทยวันนี้เรารักเมืองไทย หรือยัง ฉันรักเมืองไทย
ยี่ห้า